สวัสดีครับ อยู่กับจอมมี่ช่องเดินไปด้วยกัน Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติ เขาหลัก-ลำรู่กันนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผม พร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลย ตอนนี้เราก็ใช้เส้นทาง ตะกัวป่านะครับ ไปยังเขาหลักนะครับผม ช่วงนี้มีการทำถนนอยู่ เราก็ต้องขับรถกันด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับผม อุทยานแห่งชาติเขาหลัก-ลำรู่เนี่ย มีบรรยากาศที่สวยงามมาก ไปในส่วนอุทยานนะครับ มันจะมีเสียค่าใช้จ่าย นิดหน่อยนะครับ แต่วันที่เราไป ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับผม เราได้เข้ากันฟรีๆเลยละกัน เราก็ให้ดูบรรยากาศ ตอน ขึ้นเขาหลักกันนะครับผม ตอนนี้มันจะเริ่มขึ้นเขาหลักกันแล้ว จะเห็นว่า สองข้างทางมีธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับ ในส่วนของอุทยานนะครับ มันจะมีที่พักนะครับ ให้เราได้พักกัน คืนละ800 บาทนะครับ แล้วก็มีที่กางเต็นท์ให้เราได้กางเต็นท์กันด้วย เราจะเลือกได้เลยนะครับ จะ เช่าเป็นห้องพัก หรือว่าจะกางเต็นท์นอนก็ได้นะครับผม บรรยากาศสองข้างทางสวยงามมากๆนะครับ วิวดีมากๆเลย ช่วงนี้ฝนไม่ตกด้วยครับ อากาศกำลังดีเลยนะครับผม อ๋อ ช่วงที่เราไปคือช่วงที่ ก่อนจะปีใหม่นะครับผม จะเห็นว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่ โควิดลดน้อยลงแล้วนะครับเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามา ได้ท่องเที่ยวกันบ้างนะครับ จะเห็นว่ารถเริ่มเยอะขึ้นมาแล้วนะครับ สองข้างทางมีรถเยอะมากๆเลย ก็ดีใจนะครับนานๆจะได้เห็นนักท่องเที่ยวสักทีหนึ่ง เป็นปีแล้วนะครับที่ไม่เห็นนักท่องเที่ยวเลยนะครับผม เพิ่งจะได้เห็นนักท่องเที่ยว ก็มีความรู้สึก ดีใจนะครับผม พวกโรงแรมก็ ดีใจกันด้วยนะครับหลังจากที่ปิดตัว กันมานานนะครับเพิ่งจะได้รับนักท่องเที่ยวกันนะครับ ก็ข้างบน ตรงข้ามอุทยานนะครับจะเป็นศาลเจ้าพ่อเขาหลักนะครับผม เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำเขาหลักเลยนะครับ ให้เรา แวะสักการะบูชากันด้วยนะครับผม ใครผ่านไปผ่านมาก็กดบีบแตร ให้ท่านได้นะครับผม ถือว่าเป็นการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเรานะครับผม นี่นะครับ ศาลเจ้าพ่อเขาหลักจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยว อุทยานเขาหลักลำลู่กันนะครับผม
โอเค
นี่ครับ เดี๋ยว บรรยากาศจะเป็นยังไงตามเราไปดูข้างในกันได้เลยนะครับผม ติดตามดูข้างในกันได้เลยนะ เราไปรอบๆก่อนนะครับ นี่คือพ่อตาเขาหลัก นี่คือพ่อตาเขาหลักนะครับผม
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
เราใครไปมาลาไหว้ เอาไป
โอเค ไปดูกันได้เลยนะครับผม
ไปตรงนี้แล้ว
นะครับ
เราก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะครับผม อย่างที่บอกนะครับ วันที่เราเข้าไปไม่เสียค่าบริการนะครับปกติจะมีเสียค่าบริการนะครับผม แต่วันที่เราเข้าไปเราไม่เสียค่าบริการเราก็เลยได้เข้าไป อย่างฟรีๆนะครับผม แต่ทางถนนนี่สิครับยังไม่ได้ทำใหม่นะครับ ยังขับลำบากอยู่นะครับผม ตรงอุทยานนะครับจะเห็นมีร้านอาหารด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว ที่เป็นร้านอาหารเขากำลังปรับปรุงใหม่นะครับผม เพื่อเปิดรับนักท่องเที่ยวได้เข้ามา เยี่ยมชม ธรรมชาติกันแล้วก็ได้กินอาหารกันด้วยนะครับผม นี่นะครับที่เห็นทางซ้ายมือนี่แหละครับที่เขากำลังสร้างร้านอาหารกันอยู่นะครับ เป็นร้านสวัสดิการของอุทยานนะครับผม ตรงนี้ก็ถนนจะลำบากสักนิดนึงนะครับผมสำหรับมอเตอร์ไซค์ นะครับ ทางลงก็จะน่ากลัวนิดนึงนะครับ ต้องขับด้วยความระมัดระวังมากเลยนะครับผม ยิ่งถนนไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ต้องยิ่งระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม นี่นะครับเป็นจุดหักเลี้ยวที่จะลงไป อุทยาน เขาหลักลำลู่กันนะครับผม ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในว่ามันจะสวยงามสักขนาดไหนกันนะครับผม ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ
เรามาถึงแล้วนะครับสำหรับอุทยานเขาหลักลำลู่นะครับ เราไปเยี่ยมชมข้างในกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง นะครับไปเลยครับผม
ช่วงนี้ผมไม่ได้เดินลงไปข้างล่างนะครับ มันจะเดินลำบากนิดนึงเพราะมันเป็นทางบันไดนะครับผม เลยให้เพื่อนที่เป็นคนถ่ายรูปลงไปแทน นะครับ ที่ซ้ายมือเราจะเห็นเป็นจุดกางเต็นท์ได้นะครับ เรา นี่นะครับ จะเห็นว่าเขาเพิ่งเก็บเต็นท์นะครับผม เราจะเช่าเต็นท์มา พักอาศัยกันได้นะครับผม หรือว่าทางขวามือนะครับมันจะเป็นห้องพักนะครับ เราพักตรงห้องพักก็ได้นะครับผม บรรยากาศสวยงามร่มรื่น เย็นสงบนะครับ ช่วงวันที่ไปไม่มีคนเข้ามาเที่ยวกันสักเท่าไหร่นะครับผม บรรยากาศเลยเงียบสงบมากนะครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ เดี๋ยวเราพาเดินลงไปข้างล่างกันอีก เราไปดูใกล้ๆกันเลย ตรงหาดเนี่ยนะครับ เราพอเล่นน้ำได้ แต่มันจะมีหินเยอะขึ้นหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ช่วงที่ผมมาตอนยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ หินมันจะน้อยกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหินมันจะเยอะขึ้นนะครับผมมันน่าพัก ตั้งแต่ลานกลางเต็นท์ก็น่าพักนะครับ หรือว่าจะเป็นห้องพักก็ได้นะครับ ทั้งสองที่ได้เปรียบแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ มันจะสงบนะครับ มันจะเงียบ ดูสิครับ บรรยากาศมันดีมากๆเลยนะครับพอเล่นน้ำได้นะครับ เป็นเหมือนหาดส่วนตัวเลยนะครับผมวิวดีจริงๆเลยนะครับ วันที่ไปอากาศดีมากนะครับผมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวลงมาเที่ยวกันเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยมาพัก หรือว่ากางเต็นท์กันนะครับ เป็นที่นิยมมากนะครับ เพราะมันเงียบสงบ ทำกับข้าวกินกันได้นะครับ ตอนกลางคืนนะครับผม ตอนเย็นๆทำกับข้าวกิน แล้วก็ดูน้ำทะเล ตอนเย็นๆหรือว่าลงเล่นน้ำนะครับ บรรยากาศสวยจริงๆครับบรรยากาศเงียบสงบและก็สวยนะครับผม ต้องขอโทษด้วย ถ่ายรูปอาจจะดูไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ ถ่ายวิดีโอมามันจะดูไม่สวยเท่าไหร่ แต่ของจริงเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราเยอะๆด้วยนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามดูพวกเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม